ตั้งแต่สร้างวัดพระธรรมกายมาสร้างชาติขึ้นมาด้วยโลกนี้ยังไม่เคยเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรก 40,000 กว่าวัดเนี่ยโหไม่ทำไม่ได้แล้วครับจริงๆต้องทำทุกคนเกิดมาทั้งทีเนาะวัดในประเทศไทยนี่เราได้ทำบุญทุกวัดไม่มีวัดไหนที่เราไม่เคยทำบุญ การที่เราทำธุรกิจอยู่ข้างนอกเนี่ยเราต้องใช้บุญมหาศาลเลยค่ะถ้าเราเป็นแค่เจ้าภาพเราก็ได้แค่ทานบารมีการที่เราเข้าไปเป็นผู้นำบุญชวนบวชปล่อยโคปล่อยปลาจัดตักบาตรเปิดศูนย์กัลยาณมิตรเราก็จะได้บุญอีกรูปแบบหนึ่งจริงๆแล้วทุกวินาทีต้องเปลี่ยนเป็นบุญเราก็เต็มที่กับบุญ1วันพันบุญค่ะต้องสุดๆคือมองอะไรเป็นบุญเป็นกุศลเป็นหมดเลยบุญในวัดมีทั้งหมดเท่าไหร่จะทำทำมากทำน้อยก็ต้องทำทานศีลภาวนาต้องทำให้ได้ทุกวันกิจกรรมบุญของที่วัดเริ่มตอนไหนเราต้องมาถึงตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะเป็นคนรักบุญเพราะว่ารู้ว่าบุญอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างมองว่าที่วัดพระธรรมกายเป็นแหล่งเนื้อนาบุญจริงๆเราโชคดีมากที่เราเกิดมาได้เจอพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและเจอหมู่คณะพอเรามาอยู่กับหลวงพ่อเราฟังหลวงพ่อเลยรู้เลยว่าตัวเองเกิดมามีหน้าที่ทำอะไรและเราจะต้องเต็มที่ทุกบุญในบุญที่ท่านบอกมา การทำธุรกิจเราจะเจอวิกฤตอะไรต่างๆเยอะเพราะเราทำอสังหาเราก็จะโดนกระทบไม่ว่าจะวิกฤตต้มยำกุ้งโควิดอะไรต่างๆพี่เพนว่าเป็นเรื่องบุญเนาะความเก่งมันช่วยไม่ได้เลยเพราะวิกฤตพวกนี้มาเนี่ยไม่สามารถที่ควบคุมมันได้เก่งแค่ไหนมันก็ไม่หลุดพ้นบุญต้องช่วยอย่างเดียวเลยคุณจะจบด็อกเตอร์คุณจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเจอเหตุการณ์ที่มันควบคุมไม่ได้อย่างเงี้ยก็มั่นใจในบุญว่าเราผ่านพ้นได้ด้วยบุญเพราะว่าเราทำบุญมาตลอดพนักงานของเรามั่นใจว่าการที่อยู่กับเราเขามีความมั่นคงยังไงเราจ่ายเงินเดือนเขาได้เรามีโบนัสจ่ายให้เขาเขาก็มั่นใจในบุญยินดีที่มาทำบุญกับเราเพนก็นิมนต์พระอาจารย์เข้าไปเทศสอนให้กับพนักงานของพี่เพนเดือนละครั้ง10 กว่าปีแล้วค่ะเราก็จะเชียร์ลูกน้องให้สัมมาละหังกันกลุ่มนั้นเราก็ยังมีอยู่ที่ผ่านมาพี่เพนก็พาเขาไปทอดกฐิน 30,000 วัดด้วยพาไปทั้งบริษัทเลยมั่นใจในบุญแล้วบุญก็ไม่ทิ้งเราเนาะพิสูจน์แล้วต้องบอกจริงๆว่าสิ่งต่างๆที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยก็ได้มาจากที่เราฟังหลวงพ่อแล้วชีวิตเราก็ดีขึ้นทุกๆด้าน พี่จัดตักบาตรครั้งแรกที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 3,500 รูปเป็นแม่งานในการจัดกับผู้นำบุญปลื้มมากเลยแล้วก็เลยจะจัดที่เซียรังสิต 5,000 รูปหลวงพ่อเลยว่าให้จัด10,000 รูปเดี๋ยวหลวงพ่อจะช่วยเราก็จัดกันที่ตลาดรังสิต 10,000 รูปพี่ไปทำหมู่บ้านจัดสรรหมู่บ้านอู่ทองเพชรลำลูกกาคลอง3ทำหมู่บ้านที่นั่นประมาณ10 กว่าปีมีทั้งหมด6หมู่บ้านแล้วพี่เพนเลยอยากจะจัดให้กับชาวบ้านแถวนั้นอยากทำประโยชน์ให้กับพื้นที่ก็เลยจัด 1,111 รูปที่เป็นจัดอันนี้ก็เรียนฟังหลวงพ่อเป็นบุญใหญ่แล้วเราได้บารมี10 ทัศสนุกสนานบุญบันเทิงก็รู้สึกโอ้โหมันปลื้มแบบไม่น่าเชื่อเราทำได้เนาะคือเป็นนโยบายของหลวงพ่อจริงเป็นงานของท่านนะเนาะเพียงแต่ท่านอาศัยกายหยาบเราให้ไปจัดแทนท่าน พี่เพนเข้ามาตอนนั้นสลายร่างคุณยายพี่เพนก็มารับบุญในวัดยังไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเท่าไหร่เลยเนาะเสร็จแล้วทำวิหารหลวงปู่วิหารคุณยายสร้างโบสถ์สร้างมหาธรรมกายเจดีย์มหารัตนวิหารคตสร้างปราสาทธรรมกายสากลทุกบุญเลยค่ะไม่ตกแม้แต่บุญเดียวเลยเราก็รู้สึกดีใจภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาช่วยสร้างวัดพระธรรมกายสิ่งที่เราได้สร้างมากับหลวงพ่อสามารถใช้งานในพุทธศาสนาได้ทั้งหมดก็ได้เห็นภาพว่าเป็นไปได้ที่หลวงพ่อบอกว่าพุทธศาสนาวิชาธรรมกายสามารถขยายไปทั่วโลกได้ เราสามารถสร้างวัดกับหลวงพ่อได้แต่งานเผยแผ่เราต้องทำ 40,000 กว่าวัดเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องมาช่วยกันตั้งแต่สร้างวัดพระธรรมกายมาสร้างชาติขึ้นมาด้วยโลกนี้ยังไม่เคยเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มีวัดทั้งประเทศเรานิมนต์มาได้หมด 40,000 กว่าวัดเป็นมหาสังฆทานเนาะบุญที่สูงสุดก็คือการถวายมหาสังฆทานอันนี้คือบุญใหญ่จริงๆนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วของการสร้างบารมีของเรา 40,000 กว่าวัดเนี่ยโหไม่ทำไม่ได้แล้วครับจริงๆต้องทำทุกคนเราทำเองไม่พอค่ะต้องไปชวนคนรอบข้างชาวโลกให้ทำด้วยพระท่านเตรียมพร้อมแล้วก็เหลือโยมอุบาสกอุบาสิกามาช่วยกันเนาะอาศัยพวกเราต้องเติมเต็มให้สำเร็จการร่วมบุญก็ไม่ได้มีแค่ทำปัจจัยอย่างเดียวเนาะเรามาเป็นอาสาสมัครมาช่วยงานมาจัดถวายภัตตาหารพระต้อนรับพระสังฆาธิการเยอะแยะมากมายเลยเราทำแล้วเราก็ได้ทำที่ท่านก็ได้ที่เราเกิดมาทั้งทีเนาะ 40,000 กว่าวัดไม่มีวัดไหนที่เราไม่เคยทำบุญวัดในประเทศไทยนี่เราได้ทำบุญทุกวัดท่านมาหาเราเพราะฉะนั้นเราแค่เตรียมกำลังกายกำลังใจมาร่วมงานนี้และมาถวายท่านนะวันที่ 22 เมษายนเราต้องมาช่วยกันทำให้งานนี้สำเร็จเป็นอัศจรรย์เลยค่ะ
ถวายมหาสังฆทานทั่วประเทศพุทธบุตรจะมารวมกันเป็นเรือนแสนนะจ๊ะซึ่งมันเกิดขึ้นได้ยากมากมีที่นี่แห่งเดียวในโลกก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกทีเดียวเป็นโอกาสอันดีอย่างยิ่งที่จะได้เห็นเนื้อนาบุญเรือนแสนและเราก็จะได้มีโอกาสได้ถวายมหาสังฆทานจะเป็นบุญใหญ่ของพวกเราที่จะช่วยปิดอบายเปิดประตูสวรรค์และก็มีสุขในปัจจุบันและในอนาคตท่านเห็นความตั้งใจจริงของเราท่านจึงมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับเรานะจ๊ะ
ก็ตั้งใจนะคะบุญนี้จะเป็นคนในประวัติศาสตร์นะคะบูชาธรรม80 ปีหลวงพ่อต้องทำเต็มที่ไม่พลาดบุญนี้แน่นอนค่ะ